ครูฮานเจอกล้องแอบถ่ายในห้องน้ำนักเรียนหญิง และเมื่อนำกล้องไปตรวจสอบ ก็พบว่ากล้องนั้นถูกติดตั้งโดยครูสอนศิลปะ ครูฮานเลยมุ่งหน้าไปที่บ้านของเขาทันที ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังลั่นมาจากบ้าน ทว่าครูฮานเป็นคนไม่ชอบคิดหน้าคิดหลัง อดีตที่ผ่านมา เขาแม้กระทั่งเคยต่อยหัวหน้าเก่าจนซี่โครงหัก3ซี่ การกระทำครั้งนั้นทำให้เขาตกงานในการเป็นครูสอนมวย แต่แล้วก็ผันตัวมาเป็นครูสอนวิชาพละ และวันแรกในการทำงานนักเรียนก็มาชนเข้าเต็มๆ พวกนักเรียนไม่ค่อยชอบเขามากนัก แถมยังไม่สนใจที่ครูฮานขอโทษ แต่กลับวิ่งไปหาครูศิลปะสุดหล่อ หน้าที่ของเขาควรที่จะต้องมาสอนพละ แต่โรงเรียนกลับให้มาเก็บค่าเทอมนักเรียนซะงั้น ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ติดอะไร เขาเลือกที่เก็บหนี้จากค่าเทอมน้อยที่สุดก่อน นั่นก็คือนักเรียนที่ชื่อเอเลนาทันใดนั้นเขาดันเห็นเอเลนาปีนกำแพงโดดเรียน เขาจึงรีบตามไปและพบว่าเธอเข้าไปที่ผับ ด้านในนั้นมีคนพยายามจะทำไม่ดีไม่ร้ายเธอ เมื่อไปถึงเขาเดินชนชายดังกล่าว และจับแขนเอเลนาเพื่อพาเธอออกมา ทันใดนั้นมีชายคนหนึ่งเดินมาขวางเขาไว้ แต่โชคดีที่ไม่มีการปะทะอะไร เมื่อออกมาจากผับได้ทำให้ฮานได้รู้ความจริง เอเลนาไปที่นั่นเพื่อหาเพื่อนสนิทที่หายตัวไปของเธอนั่นเอง เพราะพ่อแม่ของเพื่อนเสียชีวิต เธอเลยต้องจำใจทำงานที่ผับดังกล่าวและได้หายตัวไป ในคืนนั้นเองครูฮานไปส่งเอเลนาที่บ้าน แถมสัญญาว่าจะช่วยเธอหาเพื่อนคนนั้นจนเจอ และห้ามเธอไม่ให้ไปในที่แบบนั้นอีก เมื่อตอนที่เธอกำลังจะถึงบ้าน จู่ๆมีรถขับมาใกล้เธอ ซึ่งเป็นรถที่เธอเหมือนจะเคยเห็นมาก่อน ตอนแรกเธอไม่ได้เอะใจอะไร แต่พอรถจอดด้านหน้าทำให้เธอรู้สึกมีบางอย่างแปลกๆ ในขณะเดียวกันเอเลน่าลืมมือถือไว้ในรถครูฮาน เขาวนรถกลับเพื่อที่จะนำไปคืนเธอ แต่พอถึงบริเวณสะพานก็พบว่ามีชายแปลกหน้าอุ้มเธอมาทิ้งไว้ ฮานรีบวิ่งลงไปดูและพาเธอไปส่งที่โรงพยาบาล แต่ฮานกลับไม่พอใจพวกตำรวจ เพราะพวกเขาไม่ใส่ใจคดีนี้เลยสักนิด ระหว่างที่เดินคิดเรื่องนี้ เขาเหลือไปเห็นควันบุหรี่ออกมาจากห้องน้ำ พอเข้าไปดูก็พบกับนักเรียน3คนแต่พวกเธอปฏิเสธ และเมื่อเข้าไปในห้องน้ำทำให้นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงเจอกล้องแอบถ่าย แล้วคุณคิดว่าครูศิลปะเป็นคนทำจริงหรือไม่